สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอนะครับสูตรดับหลักสิบบนสูตรที่สิบนะครับเป็นเป็นสูตรดับนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็แนวทางย้อนหลังนะดูไปพร้อมกันทำไปพร้อมกันนะครับผมสิบงวดย้อนหลังนะครับผมและสูตรในการคำนวณก็ใช้หลักร้อยร้อยครั้งที่สามบวกสองคงที่นะครับร้อยร้อยครั้งที่สามบวกสองคงที่นะครับสามสิบธันวามาเริ่มนะครับพร้อมกันเลยนะครับผมสาม สองนะครับผมศูนย์ไม่เอาเลยนะสาม สองเป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับนะครับผม ออกหก สอง แปดหลักสิบนะครับเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาสิบเจ็ดมกราครับผมหก เก้านะครับเป็นสิบห้าเอาห้าบวกสองเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกสาม เก้า ห้าหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับหนึ่งกุมภาครับผม อ่าแปด สองเป็นสิบก็เหลือสามนะครับ ได้สามเป็นเลขดับบวกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาสิบหกกุมภาครับผม สามบวกสี่นะครับผมสามบวกสี่เป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกหก ศูนย์ สามนะครับผมหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ดเจ็ดดับเจ็ดไม่มาหนึ่งมีนาครับผมหก สองนะครับหก สองเป็นแปดในแปดเป็นเลขดับบวกห้า สาม แปดหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกมีนาครับผมห้า สองเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกสี่ สอง สองหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาหนึ่งเมษาครับผมสี่ สามเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับบวกสอง เจ็ด ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับวันที่สิบหกเมษาครับผมสอง สามเป็นห้า ห้า สองเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกเจ็ด แปด เจ็ดหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาสองพฤษภาครับผมเจ็ด สี่เป็นสิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งบวกสองได้สามนะครับได้สามเป็นเลขดับออกสอง เจ็ด สองหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสาม สามดับ สามไม่มาแล้วก็วันที่สิบหกพฤษภาครับผม สอง สี่ หกนะครับหก สองเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ